สวัสดีครับ นักเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับ คุณครูอนันต์ ก็จะ มาทำการสอน นะครับวิชาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์นะครับ อีกสาระหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยสอนสาระ หน้าที่พลเมืองนะครับ ไปแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นวิชาที่ น่าเรียนมากนะครับเพราะว่าเป็นวิชาที่ ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับแต่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี่ย เราก็ไม่ต้องเรียนอะไรมากนะครับเรียนแค่เป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับซึ่งซึ่งคุณครูก็จะ มาสอนนะครับ ให้นักเรียนได้ทราบกันนะครับ สำหรับ วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องการใช้ศักราชตาม ปฏิทินไทยและก็ ปฏิทินสากลนะครับ ซึ่งนักเรียนกับผู้ปกครองก็น่าจะรู้ว่า ปฏิทินไทยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ปฏิทินสากลหน้าตาเป็นยังไงระหว่างไทยกับสากลเนี่ยมันแตกต่างอยู่นิดเดียวนะครับ ปฏิทินไทยเนี่ยก็จะมีภาษาไทยเป็นหลัก ส่วน ปฏิทินสากลเนี่ยก็จะมี ภาษาอังกฤษนะครับเป็นหลัก ก็แต่ว่ามันก็คล้ายคลึงกัน ก็แค่บอก วันเดือนปีนะครับ แค่นั้นนะครับไม่มีอะไรที่ แตกต่างมากครับ อาทีนี้ เหมือนกับวิชาสังคม ก็คือต้องมีมาตรฐานในการเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ของ วิชาประวัติศาสตร์เนี่ย ก็เข้าใจความหมายความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบ นะครับ นี่คือมาตรฐาน ส่วนตัวเลขนะครับตัวเลขที่เป็นสอเสือ เลขสี่เนี่ยนะครับมันก็มีความหมายนะครับ มีความหมายถ้าเป็นเลขสี่เนี่ยเป็นสาระประวัติศาสตร์ครับ ถ้าเป็นสาระที่สองซึ่งคุณครูได้เคยสอนวิชาสังคมเนี่ยก็เป็นสาระหน้าที่พลเมืองนะครับ ส่วนถ้าเป็นเลขหนึ่งเนี่ยเป็นสาระศาสนานะครับก็มันไม่มีความสำคัญแต่ว่าบอกให้รู้แค่นั้นเองนะครับว่า มันมีความหมายอย่างไรครับ ส่วนตัวชี้วัดเนี่ยก็คือป จุดสามทับหนึ่ง นะครับก็คือเป็นตัวชี้วัดที่หนึ่งเทียบศักราชที่สำคัญ ตามปฏิทินที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คือหมายความว่าถ้านักเรียนได้เรียนผ่านไปเรื่องศักราชเรื่องปฏิทินเนี่ย นักเรียนก็จะทราบว่าการเทียบศักราชเป็นยังไงนะครับครูก็จะสอนให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กันต่อไปนะครับเอาทีนี้จุดประสงค์การเรียนรู้ นะครับสู่ตัวชี้วัดนะครับ ก็คือระบุไว้เลยชัดเจนนะครับว่านักเรียนสามารถ จำแนกศักราชที่เป็น พุทธศักราช คริสตศักราช และฮิจเราะห์ศักราชได้นะครับก็จะเป็นจุดประสงค์จุดประสงค์นะครับการเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดเมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถที่จะ แยกจำแนกได้ครับนี่คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ ครับ ต่อไปนี่คือหน้าตาของ ปฏิทินไทยกับปฏิทินสากลนะครับ เรียน มองดูได้นะครับ ว่าปฏิทินไทยเนี่ยมันหน้าตา เป็นยังไงครับ ซึ่งครูก็เชื่อเหลือเกินว่า นักเรียนก็ต้องเห็นทุกวันที่บ้านก็มีนะครับที่บ้านก็มี ที่โรงเรียนก็มีนะครับ ก็เป็น สิ่งที่บอกวันเวลานะครับ วันเดือนปี ที่แล้ว ปีนี้ปีในอนาคตยังไงครับแล้วก็ ด้าน ข้างบนครูเนี่ย ครับข้างบนครูเนี่ย ก็เป็นปฏิทิน สากลนะครับก็จะเขียนว่า calendar นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นปฏิทินสากลหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม ต่อไป เขาถามว่าเพราะเหตุใด นะครับเพราะเหตุใด เราจึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับศักราช นะครับศักราช ทำไมนักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยนะครับก็บอกว่าในการ ในการศึกษาเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน หรือเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ จะมีศักราชระบุไว้เสมอนะครับ เราจึงจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับศักราชเพื่อให้ รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลังนะครับนี่ก็คือว่าทำไม เราต้องเรียนรู้เรื่องศักราชนะครับ เป็นคำเป็นคำถามนะครับว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเรียนไว้ทำไม ครับเรียนแบบนี้ปกติผมเห็นทุกวันนี้แล้วอ่า หนูเห็นทุกวันอยู่แล้วทำไมต้องเรียนอีกเพราะฉะนั้นแต่จากที่เราประสบพบเห็นทุกวันเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ความหมายมัน เงยหน้าขึ้นไปดูปฏิทินนะครับเราก็เห็นอ๋อ มันมีวัน มันมีเดือนมันมีปีนะครับ ปฏิทินบาง บางปฏิทินอาจจะมีรายละเอียดเยอะแยะนะครับ ซึ่ง อาจจะมีรายละเอียดอยู่เยอะแยะนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนรู้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเอาทีนี้ ต้องรู้ที่มาด้วยนะครับที่มาของศักราช ที่มาของศักราชทีนี้ความหมายของศักราชเนี่ยแปลว่าอะไร ศักราชนะครับแปลว่าการนับ การนับนะครับทีนี้การนับศักราช มักจะต่อท้ายด้วย คำ อะไรนะครับ นักเรียนที่มาโรงเรียนทุกวันเนี่ย ถ้าเป็นนักเรียนที่ทำเวรประจำวันนะครับ คุณครูประจำชั้นก็มักจะสั่งว่าให้นักเรียนเขียนวันที่ด้วย นะครับเขียนวันที่เขียนเดือนเขียนปีนะครับ ทีนี้ นักเรียนก็เขียนวันที่สมมตินะครับวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเห็นไหมครับเรียนเจอแล้วว่า มีคำว่าอะไรนะครับเรียกว่าพศนะครับพศนะครับ อาฉะนั้น พุทธศักราช พุทธศักราช มีคำว่าศักราช พ่วงท้ายมา มีคำว่าพุทธอยู่ก่อนอยู่หน้านะครับพุทธศักราชทีนี้เราก็มาเข้าสู่ว่าศักราช การนับเนี่ยมีกี่อย่างวิธี วิธีประเทศ วิธีศาสนานะครับอ่าโอเคครับผม ดู ศักราชแรกเลยครับผม ศักราชแรกเลย พอจุดสอศาลาจุด หรือพุทธศักราช นะครับพุทธศักราช เราตามตัวเลยครับตรงเลยว่าพุทธศักราชคืออะไรการนับแบบ พุทธ การนับแบบพุทธ เริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ การนับแบบพุทธเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันที่ พระพุทธเจ้านะครับซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยเสด็จปรินิพพานนะครับ เริ่มนับเป็นพศหนึ่ง ครับ ปัจจุบันเนี่ย นักเรียนพศเท่าไหร่นะครับ <laughs> ปัจจุบันเนี่ยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็หมายความว่า พุทธศักราชของเราเนี่ย มีอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับแล้วก็อนาคตก็จะมีอีกนะครับเรื่อยๆไป รุ่น รุ่นคนยุคหลังก็จะใช้พศ ไปอีก อย่างยาวนานนะครับนี่คือคศเป็นศักราชแรกนะครับ ซึ่ง ศักราชนี้นะครับก็ใช้กับ ประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ ครับประเทศที่นับถือศาสนาพุทธในอาเซียนก็มีประเทศไหนบ้างครับมีประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศกัมพูชา ประเทศลาว นะครับ ใช้พุทธศักราช ดูศักราชที่สอง ศักราชที่สองก็คือคศนะครับคจุดสศาลาจุด หรือคริสต์ศักราชคริสต์ศักราชแล้วก็บอกความหมายอยู่แล้วว่าเป็นการนับแบบคริสต์ ครับ เริ่มตั้งแต่ เมื่อไหร่ เริ่มตั้งแต่เมื่อพระเยซูประสูตินั่นเองครับ พอพระเยซูประสูติปั๊บเริ่มนับเลยเป็นคศหนึ่งนะครับปัจจุบันก็เป็นคศเท่าไหร่สองพันเท่าไหร่นะสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับก็มีอายุ สองพันกว่าปีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ศักราชนี้นะครับ นิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนา ครับซึ่ง ในทวีปยุโรปนะครับส่วนมาก ทวีปยุโรปทวีปอเมริกา ทวีป อเมริกาใต้นะครับกลุ่มของอเมริกาใต้เนี่ย ประเทศยุโรปต่างๆเนี่ย จะใช้ศักราชแบบนี้นะครับ ประเทศไทยก็มีนะครับคนที่นับถือศาสนาพุทธก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือ ประเทศที่ อยู่แถบยุโรปอยู่แถบ อเมริกาเหนือแล้วก็ อเมริกาใต้นะครับ ก็นิยมใช้คริสต์ศักราช ดูศักราช ต่อไปนะครับ ศักราชที่สามนี่ครับสำหรับป สามเนี่ยก็จะเรียนแค่สามศักราชนะครับไม่มีศักราชอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ ศักราชที่สามเนี่ยคือฮอนกฮูกจุดสศราจุด หรือฮิจเราะห์ศักราชนะครับฮิจเราะห์ศักราช ฮิจเราะห์ศักราชเนี่ย จะนับจะเริ่มนับพศหนึ่ง นะครับ เริ่มนับพศหนึ่ง ตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดนะครับ ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามเนี่ย อพยพ ชนมุสลิมจากเมืองเมกกะ ไปสู่เมืองเมดินะนะครับเพื่อให้รอดพ้นจากการปองร้าย ของคนที่ไม่นับถือศาสนาอิสลามนะครับก็เลย เริ่มนับพศหนึ่งตั้งแต่บัดนั้นนะครับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นเป็นต้นมาก็ เริ่มนับพศหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ พศหนึ่งนี้ตรงกับพศไหน นะครับก็ตรงกับพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าหมายถึงว่า ปฏิทิน ปฏิทิน การนับเนี่ยนับศักราชเนี่ย เริ่มนับพศหนึ่งนะครับ ตรงกับพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ศาสนาคริสต์เมื่อกี้ก็เริ่มนับ เป็นคศหนึ่ง เมื่อปี สองพันเอ้ยไม่ใช่ ปีพศห้าร้อยสี่สิบสาม หมายถึงว่าศาสนาคริสต์เนี่ยเกิดหลัง ไอ้ศักราชแบบคริสต์เนี่ย เกิดหลัง พุทธศักราชห้าร้อยสี่สิบสามปีนะครับ อ่ะ นี่ครับ ศักราช ครับสำหรับป สาม เนี่ยเรียน แค่สามนะครับ ให้ดูความหมายมันว่า ศักราชแปลว่าอะไรนะครับ มีสี่ศักราช เกิดขึ้น ใน ช่วงไหน เริ่มนับตั้งแต่ช่วงไหนนะครับพศ พุทธศักราชเริ่มนับตั้งแต่พศ ตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ครับเริ่มนับพศหนึ่งคริสตศักราชก็เริ่มนับคศหนึ่งเนี่ยตอนที่พระเยซูประสูติ ครับส่วนคศหนึ่งเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่ ท่าน ศาสดานบีมูฮัมหมัดนะครับ อพยพ มุสลิม นะครับจากเมกะไปสู่มะดีนะห์นี่คือการนับเริ่มนับแล้วนะครับนี่รู้ความหมายแค่นี้นะครับต่อไปนี่ก็ พอรู้ความหมายแล้ว มันก็ หาระยะห่างกัน นะครับว่า ห่างกันกี่ปี เมื่อกี้คุณครูก็บอกแล้วนะครับว่า พุทธศักราชกับคริสตศักราชห่างกันเท่าไหร่ นะครับนักเรียน ถ้าเกิดว่า นักเรียนเนี่ย ใน ในข้อความที่คุณครู สอนนักเรียนเนี่ยเขาบอกว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบลบด้วยพศสองพันสิบเจ็ดนะครับ ลบกันดู ผลลัพธ์มันก็จะได้ห้าร้อยสี่สิบสามครับก็นี่คือเป็นการนับนะครับว่าได้ห่างเท่าไหร่ นะครับ ต่อไป เป็นหลักการเทียบปีศักราชนะครับ นะครับ ถ้าต้องการรู้พศ เท่าไหร่เนี่ยก็ให้เอาคศบวกด้วยห้าร้อยสี่สิบสามหรือห้าสี่สามนะครับ ก็จะได้พศนั้นๆนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าต้องการรู้คศนะครับว่าเป็นคศเท่าไหร่เนี่ยก็เอาพศลบห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะได้ผลลัพธ์คศนะครับ อันนี้คือการหลักการเทียบศักราชนะครับหลักการเทียบศักราช คุณครูเชื่อนะครับว่า ตอนที่นักเรียนอยู่ชั้นป สอง เนี่ยคุณครูชั้นป สอง ก็อาจจะเคยสอนนักเรียนมาแล้วนะครับ ทีนี้เป็นการทบทวน ครับว่าการเทียบศักราช เป็นแบบไหนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการเทียบศักราชนะครับจากพศเป็นคศนะครับว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราต้องการหาปีคศเนี่ย เราก็เอาปีคศตั้ง ลบด้วยห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เราก็จะได้ปีคศ ก็จะไม่ใช่ครับคือจะได้ปีคศ แต่ถ้า ต้องการหาปีคศเนี่ยก็เอาคริสต์ศักราชหรือคศตั้งบวกด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับก็จะรู้ปีคศ ลองดูนะครับในชีวิตจริงเนี่ยนักเรียนก็ลองดูว่าเอา อายุนะครับอายุของเราเนี่ยเราเกิดเราเกิดปีไหนนะครับเราเกิดปีพศไหนเราต้องการจะรู้คริสต์ศักราชเนี่ยเราก็ต้องเอาอะไร เอาลบ อ่าลบใช่ไหมเอาปีเกิดเราเนี่ยลบด้วยห้าสี่สาม เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราเกิดปีคริสต์ศักราชเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าฝรั่ง ถ้าเกิดฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ย นะครับ เราต้องการรู้ว่า เหตุการณ์ในยุโรปนะครับเหตุการณ์ยุโรปเกิดในปีคศไหน ครับเกิดปีคศไหนและจะรู้ว่า ไอ้คศนั้นน่ะมันจะเกิดมันตรงกับพศไหนก็เอามาบวกกัน ก็จะได้ทราบว่าอ๋อเกิดปีคศเท่าไหร่นะครับ อ่านี่คือการ การเทียบนะครับการรู้ศักราชนะครับการรู้ศักราชความหมายศักราช นะครับว่าศักราชแต่ละศักราชเนี่ย เกิด ที่ไหน เป็นของศาสนาไหน นะครับ เหตุผลของการรู้ศักราชเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์เกิด ปีไหน นะสามารถมาเทียบกันได้ครับก็จะเป็นการ ขยายความรู้ ของเราให้เพิ่มเพิ่มขึ้นครับให้ใหญ่กว้างขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็คิดว่านะครับ คลิปนี้ ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองที่ ได้ฟังพร้อมๆกับนักเรียนนะครับว่า ศักราชเนี่ยที่เราเห็นปฏิทินแขวนที่ข้างฝา ของบ้านเนี่ย นะครับเราใช้ดูเวลาไม่ใช่ใช้ดูวันเดือนปีเนี่ย มันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับความหมายมันเป็นอย่างไรก็ได้รู้นะครับเพราะฉะนั้น คุณครูเชื่อเลยนะครับว่า คลิป การสอนวิชาประวัติศาสตร์คลิปนี้ คงจะทำให้นักเรียนนะครับ มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ สุดท้ายขอฝากนะครับ เรา ถ้าเกิดว่านักเรียน อ่านไม่ใช่อ่านดูคลิป เที่ยวเดียว ยังไม่เข้าใจนะครับคุณครูขอเสนอแนะนะครับว่าให้เปิด ดูหลายครั้ง หลายครั้งเราก็จะได้ รู้ความหมายมันว่ามันเป็นยังไงครับเพราะว่าคลิปเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้หลายครั้ง ไม่เข้าใจก็เปิดกลับไป ครับทบทวน หาทวนไป เราก็ให้ทราบเพราะฉะนั้น ก็ คิดว่านะครับ เป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับคุณครูก็ ขอจบ การ สอน ครับออนไลน์เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม